สวัสดีค่ะ มาดูเรื่องสุดท้ายครูคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องสุดท้ายจริงๆนะ หมายถึงว่าที่อาจารย์เขาจะสอนใน midterm เนี่ยนะคงไม่มีเรื่องเพิ่มแหละ อนุพันธ์ปริยายน่าจะเรื่องสุดท้ายนะคะ คาบหน้าความจริงเขาคงจะสรุปเนื้อหา อาจจะเฉลยแบบฝึกหัด แล้วก็ อาทิตย์ต่อไปมันก็จะสอบแล้วนี่ใช่ไหม แต่คาบหน้าน่าจะเป็นแบบอารมณ์เฉลยแบบฝึกหัดข้อที่เขาอาจจะ เอาไปออกข้อสอบ ฉะนั้นคาบหน้าต้อง ถ้าไม่เข้าก็ต้องตามจากเพื่อนให้ได้นะว่าเขาเฉลยข้อไหนเป็นพิเศษหรือเขาเน้นตรงไหนบ้างความจริงควรจะเข้าไปเองดีกว่าเพราะว่าเวลาเขาเน้นเป็นพิเศษเนี่ยบางคนฟังแล้ว จับใจความได้บางคนฟังแล้วผ่านไปนะฉะนั้นเราเข้าไปฟังเองจะดีกว่านะคุณแนะนำนะฮะ มาดูเรื่องอนุพันธ์ปริยายมันคืออะไรนะฮะ อนุพันธ์ปริยายมันคือ ฟังก์ชันที่เราไม่สามารถระบุค่า y ได้อย่างแม่นยำนะฟังก์ชันที่เราไม่สามารถระบุค่า y ได้อย่างแม่นยำเป็นยังไงเรามาดูนะฮะ ปกติแล้วเนี่ยเวลาเราเขียนฟังก์ชัน นะเวลาเขียนฟังก์ชัน เราจะให้ด้านหนึ่งเป็นตัว y แล้วที่เหลือเนี่ยก็จะมากองกันอยู่อีกด้านหนึ่ง จะเป็นค่าคงที่หรือเป็นตัวแปร x อะไรเนี่ยก็จะมากองรวมกันอย่างเงี้ยเราจะบอกได้แน่นอนว่าค่าของ y คืออะไร นะค่าของ y ก็คืออีกด้านหนึ่งรวมกันเรียกค่าของ y ถูกไหม แต่มันจะมีฟังก์ชันบางฟังก์ชันที่ x กับ y ตัวแปรมันอยู่ด้านเดียวกัน นะเช่นฟังก์ชันข้างล่างเนี่ยนะฮะ25เท่ากับ x กำลัง2บวก y กำลัง2กรณีเนี้ย x กับ y มันอยู่ข้างเดียวกัน คำถามคืออ้าวไม่เห็นยากเลยก็ย้าย x กำลัง2ไปไว้ด้าน25ใช่ไหม แต่คำตอบมันก็จะไม่แน่นอนเพราะว่าอะไรลูกดูนะ x กำลัง2บวก y กำลัง2เท่ากับ25เนี่ย x อาจจะเป็น3 y อาจจะเป็น4หรือ x อาจจะเป็น4 y เป็น3ก็ได้ถูกไหม ถูกไหมฮะฉะนั้นมันคำตอบมันได้ไม่แน่นอนฉะนั้นถ้าเกิดโดยหลักการคือโดยทั่วไปในข้อสังเกตคือถ้าเกิดปอยเห็นว่าในสมการเนี่ย นะ มันไม่สามารถย้ายให้เหลือ y ตัวเดียวได้อย่างชัดเจนเนี่ยก็ถือว่าให้มันใช้เป็นอนุพันธ์ปริยายไปเลยนะฮะคราวนี้คำว่าอนุพันธ์ปริยายแปลว่าอะไรแปลว่าอย่างนี้นะฮะ เราจะมอง y เนี่ยเหมือนกับตัว u นะ y เนี่ยเหมือนกับตัว u เหมือน diff chain rule เลยเหมือนไอ้กฎลูกโซ่นะฮะ ถ้าเกิดสมมติเรา diff y ขอโทษถ้าเกิดเรา diff y กำลัง n นะ มันก็จะเหมือนกับปกตินะเราก็จะดึง n ลงมาข้างหน้าแล้วก็กำลังเนี่ยลบไป1นะฮะแล้วเราก็ต้อง diff ไส้มันด้วย diff ไส้คือ diff ตัว y diff ไส้คือ diff ตัว y นะฮะ ซับ ซ้ำอีกรอบหนึ่ง นะมันก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมกรณีตัวอย่างนะฮะสมมุติเราว่าเราจะ diff y เท่ากับ เราจะ diff y ยกกำลัง3นะเราจะ diff y ยกกำลัง3 y ยกกำลัง3นะฮะ คือความจริงอ่ะถ้าเกิดสมมุติ y เนี่ยมันเป็นฟังก์ชันปกติแบบเนี้ย นะฮะการ diff เทียบกับค่า x เนี่ยมันทำได้เพราะว่า x เนี่ยเป็นตัวแปรที่ทำให้เกิด y ใช่ไหมฮะ แต่ถ้าสมมุติว่าฟังก์ชันตัวเนี้ยมันไม่มี x อยู่ด้วย มันไม่มี x อยู่ในตัว y นะคือค่า x ไม่ได้เป็นตัวทำนายค่า y ได้เนี่ย มันก็เลยต้องมาใช้ฟังก์ชันปริยายแทนนะฮะสูตรมันคือสมมติว่าเราจะ diff ตัวนี้นะฮะ y กำลัง3เราก็เอา3มาไว้ข้างหน้า3เดิมก็ลบไป1ก็เหลือ2แล้วเราก็ต้องมี dy by dx ข้างหลังต่อไปด้วยนะฮะเป็นอย่างนี้ ไหม อ่ะฟังแล้วอาจจะยังไม่อินเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างอันนี้เป็นตัวอย่างในชีตหนูนะครูหยิบมานะฮะข้อนี้ ดูมันจะยาวหน่อยอาจจะมีโอกาสเอาไปออกสอบ นะฮะอาจจะมีโอกาสเอาไปออกสอบ หนูดูนะอันนี้คือโจทย์เขาเลยนะอันนี้คือโจทย์เขาเลยนะฮะ เขาบอกว่าให้หา dy by dx นะที่จุด1กับ2จุด1กับ2คืออะไร1ก็คือค่า x ถูกไหมคู่อันดับอ่ะ1ก็คือค่า x ใช่ไหมค่า x 2คืออะไร2ก็คือค่า y ใช่ไหมลูก2คือค่า y ค่า y ค่า y ใช่ไหมเอาอย่างนี้ไปแทนได้เลยไหมครูถ้าเอาไปแทนเลยมันคือเป็น fx นะ fx fy นะฮะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราอยากจะ ทำตามที่โจทย์เขาสั่งเนี่ยคือหา dy by dx ก่อนเราก็ต้องเอาฟังก์ชันที่เขาให้มาเนี่ยมา diff คราวนี้การเอาฟังก์ชันเขามา diff เนี่ยถามว่ามันเป็น implicit function ไหมคือมันเป็นอนุพันธ์แฝงไหม อนุพันธ์ปริยายไหมนะฮะ หนูก็ลองเช็คดูว่าเราสามารถจะโยกย้ายทุกอย่างแล้วให้เหลือ y ตัวเดียวได้ไหม ซึ่งฟังก์ชันเนี้ยนะมันทำไม่ได้เพราะ y มันคูณกับตัวนี้ดู y มันยกกำลังสองแล้วคูณกับตัว 3x อีกแล้วอะไรเงี้ยนะฮะ จากนั้นเราก็เลยใช้เป็นฟังก์ชันปริยายแทนโอเค โจทย์เขาอาจจะไม่ได้พูดว่าให้คุณใช้ เทคนิคฟังก์ชันปริยายนะเขาอาจจะให้แค่นี้มาแล้วหนูก็ต้องมาพิจารณาเองว่าหนูจะทำยังไงซึ่งถ้าหนูเห็นว่า x กับ y อยู่ด้วยกัน นะฮะครูแนะนำว่าให้ใช้ฟังก์ชันปริยายก็จะค่อนข้าง safe หน่อยอาจจะยาวหน่อยแต่ก็ safe กว่านะ safe กว่าเราไปใช้วิธีอื่น มาดูวิธีทำนะฮะเวลาหนูได้โจทย์มานะนี่ครูสอนทำข้อสอบไปด้วยเลยนะฮะ เวลาหนูได้โจทย์มาไม่ต้องลอกโจทย์ซ้ำก็ได้นะฮะแต่หนูเขียนว่าวิธีทำก่อน แล้วหนูก็บอกเขาว่าขั้นนี้หนูจะทำอะไรเห็นไหมฮะขั้นนี้ของเราคือเราจะหา dy by dx ใช่ไหมลูกนะเจตนาเราคือเราจะหา dy by dx แปลว่าเราก็ต้อง diff ใช่ไหมเราก็ต้อง diff นะคราวนี้มันเป็นสมการถ้าเรา diff เราก็ต้อง diff ยังไงลูกเราก็ต้อง diff ทั้งสองข้างใช่ไหมฮะมันเป็นสมการเราต้อง diff ทั้งสองข้างจากนั้นเราก็บอกว่าวิธีทำคือ1ต้องเขียนไปในข้อสอบอย่างนี้เลยนะคะ1 take diff เข้าไป Take diff เข้าไปนะคะ เราก็ใส่ไปเลย diff เราจะ diff อะไร diff เทียบกับ dx ของฟังก์ชันไหน ของฟังก์ชันนี้ แต่ว่าในห้องเป็นไงลูก ในห้องไม่มี iPad นะฮะ ต้องเขียนซ้ำนะฮะ diff เทียบกับฟังก์ชันนี้ใช่ไหม ก็ใส่ วงเล็บหน่อยว่าเราจะ diff ฟังก์ชันนี้เทียบกับ x แล้วมันเป็นสมการ มันเป็นสมการเมื่อเรา diff ด้านเราใส่ diff ด้านซ้ายเราก็ต้องไงลูก ก็ต้องใส่ diff ไปด้านขวาด้วยใช่ไหมคะ ต้องใส่ diff ไปทั้งสองข้างเนาะ แล้วถ้าเกิดหนูมีโอกาสนะคะ ก่อนสอบเนี่ย หนูควรจะทำแบบฝึกหัดด้วยปากกา โอเคไหม ถ้าเกิดหนูทำด้วยปากกากระดาษเนี่ย เวลาหนูไปทำห้องสอบเนี่ย มันจะคล่องกว่าที่ เราทำใน iPad เข้าใจไหมเวลาเราทำใน iPad เนี่ย เราจะคุ้นในการใช้น้ำหนักปากกา iPad นะแล้วก็ฟังก์ชันต่างๆของหน้าจอนะ แต่ว่าพอเราไปทำข้อสอบจริงเนี่ย ถ้าเกิดเราไม่ได้ซ้อมไปเนาะ มันก็จะช้าขึ้นนะ มันก็จะช้านะ อ่ะ ต่อมา ขั้นที่2เราบอกขั้นที่2เราทำไงลูก กระจาย diff ใช่ไหม เพราะมันเป็นการบวกกันของแต่ละพจน์ใช่ไหมฮะ มันมี x กำลัง2บวก x y เงี้ย เราก็กระจาย diff เข้าไป ถ้าหนูเขียนขั้นตอนนี้นะคะ อาจารย์เขาจะมี ที่ที่จะให้คะแนนปอย ตลอดเวลานะฮะ เรากระจาย diff เข้าไป เราก็เป็นไงลูก เอา x กำลัง2มานะฮะ แล้วเป็นไงลูก diff เทียบกับ x เทียบกับ dx นะโทษเทียบกับ dx บวกเป็นไงลูก เราก็เอาอะไรลูก เอา x y มา แล้วเราก็เป็นไงลูก diff เทียบกับอะไรลูก เทียบกับ x ต่อไปเราก็เป็นไงลูก บวก 3x y กำลัง2เราเป็นไงลูก เราเอา3มาไว้ข้างหน้าก่อนใช่ไหมลูก เราค่อยไง แล้วเราค่อย diff x y กำลัง2 by dx ใช่ไหมลูก ตัวที่เป็นสีแดงนี่คือต้องใช้อนุพันธ์แฝง เอ้ย อนุพันธ์ปริยายนะฮะ อ่ะ ต่อมานะฮะ กระจาย diff เข้าไป y กำลัง3ก็ตรงๆเลย แล้วก็บวก1เข้าไปนะฮะ ก็ diff 1เนาะ diff 1เท่ากับ0ต้องใส่ไหม ไม่ต้องนะ diff 1เท่ากับ0นะฮะ เอาใส่ไว้หน่อยก็ได้นะ diff ค่าคงที่นะฮะ เทียบกับ dx ซึ่งอันนี้มีค่าเท่ากับ0เนาะ เหมือนกันนะฮะ ด้านนี้1โทษด้านนี้1เสร็จแล้วปอยก็ทำการ diff ทีละก้อนนะฮะทำการ diff ทีละก้อนคราวนี้การ diff ทีละก้อนเนี่ยหนูจะแสดงให้เขาดูก็ได้นะหรือหนูจะไปทำในกระดาษทดก็ได้ สมมุติว่าครูบอกว่าอันนี้ diff แล้วครูบอกว่าอันนี้ครูโยนลงมาเลยนะฮะครูบอกว่าอันนี้ได้ 2x โอเคไหมฮะส่วนอันนี้นะ diff x กับ y มันคูณกันอยู่เราต้องใช้ diff ผลคูณใช่ไหมลูกเราก็อะไร หน้า diff หลังเนาะ หน้า diff หลังก็อะไร x แล้วก็ diff y by dx ใช่ไหมคะ บวกหลัง diff หน้าบวกหลัง diff หน้าคือ y dx by dx ใช่ไหมลูกนะฮะ อันนี้เป็นก้อนนี้นี่นะฮะมาดูก้อนนี้นะฮะก้อนนี้ ครูดึง3มาก่อนข้างหน้าเนาะครูดึง3มาก่อนนะฮะแล้วข้างในเราก็ทำเป็นอะไรลูกทำเป็น diff ผลคูณปกตินะก็หน้าคือ x เนาะ diff หลังก็คือ diff y กำลัง2 by dx นะ บวกอะไรลูกหลังใช่ไหมหลังคือ y กำลัง2 diff หน้าคือ diff x by dx แต่ทั้งหมดต้องอยู่ในวงเล็บเพราะมันคูณ3ใช่ไหมคะ เห็นหนูเห็นก้อนไหมลูก อันนี้ก้อนที่1นะลูกนะ อันนี้ก้อนที่2นะลูกนะ อันนี้ก้อนที่3แล้วเรามีอีกก้อนวะเนี่ยก้อนที่4มาเลยค่ะก้อนที่4นะ ก้อนที่4 diff y กำลัง3 diff y กำลัง3เราก็ได้ลูกได้3 y กำลัง2 dy by dx แล้วลูก diff ตัวนี้เท่ากับ0นะส่วน diff ตัวนี้ก็เท่ากับ0ด้วย หลังจากนั้นเราก็รวมล่างเนาะรวมล่างนะ แล้วกลายเป็น 2x บวก นะบวกอะไรบวกในวงเล็บหน่อยวงเล็บ x dy by dx บวก y dx by dx ไอ้ y dx by dx นี่เป็นไงลูกเท่ากับ1ตัดทิ้งไปเลยเนาะเท่ากับ1นะฮะ โอเคอันนี้ วงเล็บแรกก็เป็นอย่างนี้ แล้วก็ บวกต่อมาคืออะไรต่อมาคือไอ้3นี่เนาะ ต่อมาก็คือวงเล็บของ3นะฮะ3คูณกับ x เขียนไปก่อนเนาะ x dy กำลัง2 by dx บวก y dx by dx ก็ไม่เขียนแล้วเนาะ โอเค ก้อนไหนก้อนหนึ่งเอาอีกก้อนนี้ก้อนหนึ่งเว้ย ก้อนนี้นะบวก 3y กำลังสอง dy by dx เท่ากับ0แล้วลูกนะคะ รวมพลังกันแล้วได้อันนี้ออกมา ทำยังไงต่อนะ ก็ไม่มีอะไรมากก็คงจะต้องจัดรูปนะจัดรูปตรงไหนได้บ้าง x มันมี x มีทั้ง x มีทั้ง y เนาะ ลองคูณเข้าไปก่อนไหมเผื่อจะเห็นอะไรบ้างนะ อันนี้ 2x บวกกับ x dy by dx บวก y บวก 3x dy กำลังสอง dx บวก 3y กำลังสอง บวกอีก 3y กำลังสอง dy by dx เอาละ คราวนี้เราก็มา ดำเนินการนะฮะ อะไรที่มันมี dy by dx เนี่ย ให้มันอยู่ด้านเดียวกัน นะฉะนั้นเราก็ได้ก้อนนี้1ก้อน ก้อนนี้1ก้อน โทษ ก้อนนี้ไปได้ป่าวะ เอ๊ะ ก้อนไหนผิดนะ ก้อนไหนผิดนะก้อนนี้เหรอ ดิฟหลัง หน้าดิฟหลัง อ๋อนี่ไม่ได้ดิฟนี่หว่า โทษนะฮะก้อนนี้ไม่ได้ดิฟค่ะ ดิฟหลัง ดิฟ2ดิฟ y กำลังสองก็ได้เป็น 2y ใช่ไหม 2y นี่ดิฟยังวะ อ๋อยังนี่แค่เขียนสูตร อ๋อโอเคอันนี้ไม่ได้ดิฟไอ้เหลือเนี่ยมันดิฟ พอดิฟแล้วจะเป็น 2y dy by dx เนาะ อันนี้แล้วนี่อันนี้ diff มาแล้วอันนี้ เดี๋ยวไปเอ๊ะ step นี้มัน diff แล้วไม่ใช่เหรอเดี๋ยวนะ step นี้มัน diff แล้ว แต่ก้อนนี้ไม่ได้ diff อ๋อก้อนนี้เขียนไม่แค่ รูปแบบผลคูณอ่ะโอเคอ่ะ diff อ่ะ diff นะ diff เอาใหม่ถ้า diff แล้วทีนี้ก็ต้องเปลี่ยนใหม่ ก็ต้องเป็น6เนาะ6 x y dy by dx ใช่ไหมเป็น6เนาะ เสร็จแล้วเราก็บอกว่าอะไรที่มันมี dy by dx ให้มันอยู่ข้างเดียวกันนะฉะนั้นเราก็บอกว่าอ่ะมา เดี๋ยวเราจะดึงตัวร่วมอะค่ะนะ x คูณกับ dy by dx อันนี้ตัวแรกเนาะ บวก 6 xy dy by dx ใช่ไหมฮะ บวก 3y กำลัง2 dy by dx นะเท่ากับเท่าไหร่ลูก เท่ากับย้ายข้างเนาะลบ 2x ลบ y ลบ 3y กำลัง2ใช่ไหมอ่ะ เครื่องหมายผิดปะ โจทย์มันบวกมาทุกก้อนใช่ไหม บวก y กำลัง3บวก y กำลัง3 3y 3y กำลัง2เป็นบวก น่าจะถูก ย้ายไปทางนี้เป็นลบ ย้ายบวกเป็นลบย้ายลบย้ายบวกเป็นลบ ย้ายบวกเป็นลบโอเค เสร็จแล้วเราก็เป็นไงลูกดึงตัวร่วมนะดึงตัวร่วม dy by dx ออกมาเนาะ ฉะนั้นตรงนี้เราจะได้เป็น dy by dx นะ ดึงตัวร่วมออกมาตรงนี้ฉะนั้นในวงเล็บเหลือ x นะดึงตัวร่วมออกมาตรงนี้ฉะนั้นในวงเล็บเหลือบวก 6x y นะดึงตัวร่วมมาตรงนี้นะฉะนั้นในวงเล็บก็จะเหลือบวก 3y กำลัง2เท่ากับ ลบ 1ออกมาหน้าเนาะ 2x บวก y บวก 3y กำลัง2เสร็จแล้วเป็นไงลูกเสร็จแล้วเราจะหา dy by dx ก็เท่ากับลูก เท่ากับการย้ายไอ้ก้อนในวงเล็บไปข้างนู้นเนาะมันก็ได้เท่ากับ กูก๊อปเลยนะจะได้ ไม่เสียเวลา หาร อะไร หารไอ้ก้อนนี้ เอามา อุ้ยโทษ sorry นี่เอามา เนี่ยค่ะเสร็จแล้วหนูก็แทนค่า x ค่า y ตามที่เขา ต้องการลงไปนะเทคจุดเข้าไปนะคะ จะได้ถ้าเขามาเนี่ย เขาได้เท่าไหร่วะ เขาตอบ8อ่ะ เขาตอบ8เรามาลองดูซิแทนอะไรลูกแทนคู่อันดับ1 2นะ คู่อันดับ1 2ใช่วะ คู่อันดับ1 2นะฮะ ตรงไหนเป็น y แทน2ตรงไหนเป็น x แทน1เราก็จะได้อะไรได้เป็นลบในวงเล็บ2คูณ1บวก2บวก3คูณ4ส่วน x เป็น1ใช่ไหม1บวก12บวก4 32บวก12ไปข้างล่างได้25เว้ย ข้างบน ได้ลบกันหรอวะเนี่ย ลบ2บวก2เป็น4 2บวก2เป็น4 4บวก12เป็น16ลบ16ส่วน25ครูได้ลบ16ส่วน25นะแต่ว่าอาจารย์หนูตอบ8ค่ะ เครื่องหมายเราไม่ตรงกันนะ แต่ให้เข้าใจวิธีการนะวิธีการทำแบบนี้นะคะ แต่ครูคิดว่าเครื่องหมายอาจจะมีปัญหานิดหน่อยตอนเราดิฟนะ แต่ดิฟมันก็น่าจะไม่น่ามีลบนี่หว่า ทำไมเขาดิฟมาแล้วเขาได้ลบ y กำลังสอง 3y กำลังสอง 3y กำลังสองที่ติดลบเหรอ ไม่มีนะมันไม่ใช่ดิฟผลหารนี่นะ แต่คุยว่า บอยน่าจะ get concept เนาะ ในการที่เรา diff สมมติว่า y กำลัง5เราจะ diff มันก็ diff y กำลัง5 by dx ซึ่ง y เนี่ยมันไม่ใช่ฟังก์ชันของ x ฉะนั้นมันจะ diff แบบปกติไม่ได้มันก็จะได้เป็น 5y กำลัง4แล้วก็ติด dy by dx ไว้ เหมือนเราจะตั้งใจทำ chain rule แต่ว่ามันทำต่อไม่ได้ นะประมาณนี้นะฮะ โอเคนะนี่ก็เป็นอนุพันธ์ปริยาย เรื่องสุดท้ายในแคลคูลัสนะฮะก็หนูก็ตะลุยทำการบ้านได้เลยนะ ขอให้ สู้ๆนะ เข้มแข็งไว้ หนูอาจจะเหนื่อยอาจจะ ท้อแท้เพลียง่วง ให้นึกไว้ว่า ถ้าคะแนนกลางภาคเรากลางภาค <laughs> เรา ใช้ได้เนี่ย หนูจะมีชีวิตที่ดีหลัง midterm ไปถึง final เลย แต่ถ้าคะแนนกลางภาคเราห่วยเนี่ย ปอยจะ suffer มากแล้วปอยจะกดดันตัวเองด้วยนะคะฉะนั้นครูพยายามเต็มที่มากๆเลยที่จะทำให้คะแนน midterm หนูอยู่ในระดับที่เราทั้งคู่พอใจ นะคะ โอเค ก็แค่นี้นะคะ ฝากไว้ด้วยนะ